ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจยมนินทร์ย้ำชัดนะครับ บุคลากรในวงหรือคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้ามแปะลิงก์เว็บพนันนะครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์ก็ได้มีความเคลื่อนไหวในแพลตฟอร์มของตัวเองครับ โดยเขียนแคปชั่นครับเอาไว้บอกว่า ศิลปินหรือสมาชิกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่แปะลิงก์เว็บพนันนะครับ ถ้ายังสังกัดสาวน้อย ผมไม่มีนโยบายให้ลูกทีม รับงานโพสต์ทั้งเฟซและสตอรี่ ถ้าพลาดถูกจับมาทางวงไม่รับผิดชอบนะครับ นี่คือข้อความที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการโพสต์ล่าสุดครับ บนแพลตฟอร์มของตัวเองนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่าในช่วงนี้นะครับก็มีตัวอย่างให้เห็นหลากหลายครับทุกคนสำหรับการที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยก็เลยได้ออกมาเตือนนะครับทุกคนลูกทีมทุกคนที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปรับงานในตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยบอสโจเนี่ยย้ำชัดเลยนะครับว่าไม่รับผิดชอบแต่อย่างใดนั่นเองครับ อย่างที่บอกครับทุกคนต้องบอกว่าการที่ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลใช่ไหมครับทุกคน หมอลำเนี่ยก็โอ้โหไม่ไม่ได้มีงานนะครับช่วงนี้บางคนเนี่ยอาจจะไปรับงานในเรื่องของโปรโมทสินค้า หรือเป็นงานรีวิวต่างๆครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงใช่ไหมครับทุกคน อันนั้นน่ะต้องบอกว่าไม่ผิดนะครับถ้าเป็นงานแบบว่าไปทานข้าวไปรีวิวนะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่ส่งมาให้เราที่บ้านเพื่อที่จะให้เราเนี่ยพูดโปรโมทให้อันนั้นเนี่ยไม่ผิดแต่ว่าถ้าเกี่ยวกับเว็บพนันแล้วก็ชักชวนคนไปเล่นเนี่ยอันนี้เนี่ยผิดเต็มๆนะครับแล้วก็ถ้าเสียมาก็คือไม่ได้เสียแค่ตัวศิลปินคนเดียวนะครับเสียทั้งวงกันเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยครับศิลปินนายกปอมีพ่วงท้ายนามสกุลนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โหทางวงเสียหายอย่างแน่นอนบอสโจมิมเชื่อว่าก็เลยเอามาตัดบทก่อนนะครับสำหรับคนที่คิดจะรับงานแนวนี้นั่นเองครับทุกคนก็มีตัวอย่างให้เห็นหลากหลายในช่วงนี้หลายคนก็คงจะได้ติดตามข่าวสารอยู่นะครับสำหรับคนในแวดวงการนะครับที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวพันในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีครับและก็มีอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันครับทุกคนที่โดนปลอมนะครับแพลตฟอร์มของศิลปินครับทุกคนอย่างเช่นน้องเนทกาแฟครับทุกคนคือโดนปลอมเฟซแล้วก็เอาเฟซตัวเนี้ยไปขึ้นเป็นเว็บพนันคือไปแบบเปลี่ยนหน้าปกไปอัพสตอรี่แล้วเป็นหน้าน้องเนสกาแฟเลยนะครับจนตำรวจเนี่ยได้ได้ติดต่อไปหาน้องนะครับแล้วก็ให้น้องเข้าไปให้ปากคำนั่นเองครับซึ่งน้องก็เข้าไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับทุกคนสำหรับน้องเนสกาแฟครับทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ทีนี้แหละครับทุกคนคนคนที่โดนปลอมเนี่ยไม่เป็นไรคือถ้าเราไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยอันนั้นคือไม่ได้มีผลอะไรแต่ว่าคนที่มีตัวตนนะครับหรือว่ามีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองหรือว่าจะเป็นบุคลากรในวงเองไม่ว่าจะเป็นวงไหนก็ตามนั่นแหละครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวในตรงนี้นะครับผลเสียเนี่ยมันกลายเป็นวงกว้างแน่นอนและอีกหนึ่งอย่างเลยที่อิ่มข่าวกระแสเป็นห่วงนั่นก็คือ เพจปลอมนะครับไม่ว่าจะเป็นของน้องอุ๋งอิงเอง ซึ่งตอนนี้นะครับเราเห็นแบบว่าอ่ะทางนี้ตอนนี้ทางวงเนี่ยก็ได้มีการจัดการแล้วก็คือบอสโจมอบอำนาจให้นะครับพี่มาเดี่ยวผู้จัดการเนี่ยไปประสานทางด้านตำรวจนะครับอาชญากรรมเทคโนโลยีใช่ไหมครับเพื่อที่จะจัดการในเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เราเห็นคนที่สร้างกลุ่มอุ๋งอิงขึ้นมาเนี่ยไปโพสต์เกี่ยวกับการชักชวนเล่นก็มีนะทุกคนอันนี้คือไปแจ้งความเนี่ยถูกแล้วนะครับตอนนี้ทางวงก็คือจัดการค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเหมือนกันเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนก็ต้องระมัดระวังดีๆด้วยกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือบอกไปถึงทางด้านศิลปินเองแล้วก็ตัวที่เสพสื่อโซเชียลเองเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มีชื่อศิลปินแล้ว เขาชักชวนเล่นอะไรก็ไปเชื่อแบบนี้ครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้คือมิจฉาชีพมาในทุกรูปแบบจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยดาราก็โดนไปแล้วเนาะทุกคนน้องแซมมี่นางเอกช่องเจ็ดนะครับโดนไปแล้วก็คือโดนโดนเกี่ยวกับการซื้อของในโลกออนไลน์นะครับราคาเนี่ยโอ้โหแพงมากๆนะครับแล้วทีเนี้ยก็คือไม่ได้รับแบบไม่ได้รับของแล้วก็เหมือนกับเบอร์โทรนั้นเนี่ยโทรมาแบบโอ้โหสร้างความน่าเชื่อถือมากๆอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบก็ต้องระมัดระวังด้วยและอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันอะไรต่างๆอย่างบางทีเนี่ยเราเห็นรูปศิลปินดังๆมีการโพสต์นะครับเชิญชวนทุกคนไปเล่นเนี่ยต้องเข้าไปดูด้วยนะครับทุกคนว่ายอดฟอลเขาเท่าไหร่นะครับหรือคนคนนี้เป็นของจริงหรือเปล่าเพราะไม่เช่นนั้นนะครับทุกคนพอเราพลาดมาแล้วนะทุกคนไม่ใช่แค่ตัวเราเองนะครับโอ้โหพังไปถึงองค์กรพังไปถึงครอบครัวเลยก็ต้องระมัดระวังดีๆด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ถือว่าบอสโจออกมาโพสต์เนี่ย เตือนสตินะครับไม่ใช่แค่เตือนสติในคนในวงของตัวเองนะอุ้มมองว่าเตือนสติวงกว้างมากๆไม่ว่าจะเป็นวงการหมอลำหรือแม้กระทั่งคนเสพโซเชียลเองก็แล้วแต่อย่างตัวเราเองนะครับอย่างทุกคนที่เห็นเขาชักชวนเล่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็อย่าไปเล่นต้องดูให้แน่ใจก่อนว่าตัวนี้เกี่ยวกับการพนันหรือเปล่าถ้าขึ้นชื่อว่าการพนันเนาะทุกคนก็เป็นอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังด้วยกันแล้วกันนะครับพ่อโจก็โพสต์เลยเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยบอกว่าศิลปินหรือสมาชิกในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่แปะเว็บพนันนะครับเพราะว่าสังกัดสาวน้อยเนี่ยไม่มีนโยบายให้ลูกทีมโพสต์งานเหล่านี้หรือสตอรี่เหล่านี้นะครับถ้าพลาดถูกจับมาเนี่ยทางวงไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนี่นะครับทุกคนก็ชัดเจนนะครับสำหรับทางด้านบอสโจเนาะก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่เร็วนะครับทุกคนพอเขาน่าจะได้ดูข่าวแหละ เพราะว่าช่วงนี้มีข่าวเยอะมากๆนะครับทุกคนเนาะเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับทุกคนก็ยังปราบไม่สิ้นสักทีสำหรับเว็บการพนันออนไลน์นะตอนนี้นะครับแล้วก็ยิ่งตอนนี้ยิ่งง่ายเข้าถึงง่ายอย่างเช่นสมมุติว่าอุ้มอิ่มเนี่ยโพสต์สตอรี่ให้ทุกคนไปเล่นถูกไหมครับโพสต์ปุ๊บนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสตอรี่อุ้มอิ่มแล้วเอ๊ะนี่มันคืออะไรทำไมแบบได้เงินถูกไหมครับบางคนก็จะคลิกเข้าไปเลยอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ต้องระมัดระวังด้วยก็ต้องดูดีๆด้วยว่า แพลตฟอร์มนั้นนะเป็นของจริงหรือเปล่าอย่างอย่างตัวของศิลปินน้องเนสกาแฟเองเนี่ยก็โดนปลอมนะครับและอย่างที่บอกว่าทุกวันนี้นะทุกคนผู้ติดตามเนี่ยมากกว่าของคือเกือบจะเท่าของจริงแล้วนะอันนี้ของปลอมนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับโปรไฟล์ปลอมก็ค่อนข้างจะคล้ายของจริงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับยิ่งต้องสร้างความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่เนาะก็เตือนเนาะเตือนไปยังคนที่ดูแล้วก็เตือนไปยังแบบว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเตือนลูกเตือนหลานนะทุกคนเนาะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าบอสโจเนี่ยโพสต์เอาไว้ ลูกทีมเนี่ยก็มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็เข้าไปกดแชร์กันเยอะแยะมากมายครับทุกคนเนาะหลายคนก็แบบนะไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับเนาะอ่ะโอ้โหเนี่ยแฟนคลับก็บอกว่าถูกต้องแล้วครับบอสเป็นตัวอย่างผู้นำที่ดีแล้วชัดเจนมากนะครับองค์กรใหญ่ขนาดนี้ต้องมีกฎระเบียบข้อบังคับนะครับกับการบริหารอย่างเคร่งครัดเหมือนบอสโจทำถูกต้องที่สุดแล้วครับนะครับเยี่ยมหลายๆอ้ายนะครับอ่านี่นะครับทุกคนอ่าบางคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับเนาะแมนยูครับบอสโจนะครับอ่าหลายคนก็คือเข้าไปบอกว่าเห็นด้วยกับบอสโจเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็ถ้าเห็นใครก็เป็นหูเป็นตาให้บอสโจได้นะครับก็มีการส่งไปให้บอสโจได้เนาะสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเผื่อบางทีแบบว่าอ่าศิลปินอาจจะพลาดไปครั้งคิดน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับใครยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องอิ่มก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ